อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง อายุ สิบเจ็ด ปี ถือเงินสดเป็นฟ่อน วัย สิบเจ็ด สร้างบ้านให้แม่ อายุ สิบเจ็ด ปีได้มาลัยเงินสดเป็นล้าน อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ถือเงินสดเป็นฟ่อนสร้างบ้านให้แม่ มหาสารคามเปิดเวทีแสดงส่งท้ายก่อนพักยาวเข้าพรรษา อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง คอแทบหัก แฟนคลับคล้องมาลัยหลายบาท ซ้ำเจ้าของวงทำเซอร์ไพรส์มอบเงินหนึ่งล้านบาทให้เป็นรางวัลที่ทำเงินให้กับวงไม่เว้นวันตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ขณะที่เจ้าตัวดีใจจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ จะนำเงินที่ได้มาไปปลูกสร้างบ้านใหม่ให้กับพ่อแม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา วงเล็บวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่สนามกีฬาบ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม คณะหมอลำสาวเสียงน้อย เพชรบ้านแพงได้ทำการแสดงปิดฤดูกาลตามธรรมเนียมของหมอลำทุกคณะ ที่ต้องเปิดการแสดงทิ้งทวนก่อนพักยาวช่วงเข้าพรรษา โดยในปีนี้มีแฟนคลับทั่วประเทศเข้าชมหน้าเวทีอย่างล้นหลามนับหมื่นคนจนแน่น โชว์ปิดฤดูกาลครั้งนี้ หัวหน้าวงใจป้ำแจกทอง สิบ เส้น และวัว สี่ ตัว เพื่อเป็นการขอบคุณที่แฟนคลับสนับสนุนด้วยดีมาตลอด สำหรับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีหนุ่มโจ ยมนินเป็นหัวหน้าวง และมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นนักร้องนำของวง นอกจากนี้ยังมีนางเอกสาว ออมแอมสุสายใย วัฒนศิลวดล ยายแหลมเพชรบ้านแพงเป็นตัวขายของวงด้วย ไม่ว่าจะเปิดทำการแสดงที่ไหนแฟนคลับแห่เข้าชมแน่นทุกเวที จนได้รับฉายาหมอลำเงินล้าน หนุ่มโจ ยมนินกล่าวว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอายุเพียง สิบเจ็ด ปี ถือว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ ที่มีพรสวรรค์และพรแสวงในการร้องเพลงเป็นเด็กกตัญญูเป็นที่ชื่นชมของแฟนคลับทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่เข้ามาสังกัดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ประมาณ ห้า เดือนไม่เคยขาดไม่เคยลาและมีฐานแฟนคลับทั่วประเทศเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ตนในฐานะหัวหน้าวงและเป็นพ่อบุญธรรมจึงมอบเงินหนึ่งล้านบาทเพื่อเป็นของขวัญวันเกิด เพื่อน้องจะได้นำเงินก้อนนี้ไปสร้างบ้านให้แล้วเสร็จต่อไป ส่วนอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้กล่าวขอบคุณแฟนคลับทั่วประเทศรวมถึงหนุ่มโจ คณะหมอลำสาวเสียงเพชรบ้านแพงที่ให้โอกาสมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ โดยเงินทั้งหมดที่ได้จะนำไปจ่ายค่าสร้างบ้านที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพ่อแม่ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง